นั่งหลังตรงนะหมอ มือข้างหนึ่งนะข้างขวาจับไปที่ มานะครับห่างคอประมาณสองนิ้วนะครับไม่ต้องชิดมากนะห่างออกมามือซ้ายวางที่กกหูลักษณะแบบนี้นะครับ ศอกสองข้างกลางออกโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยจะได้มีแรงนะดันดูซิจุดตึง นะจุดตึงของคนไข้นี่มากน้อยแค่ไหนบางคนคออ่อน คออ่อนมาชิดกับฝ่ามือก็จะไม่ได้นะก็ให้ใช้ท่าอื่นแทนเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ นะอ่ายืดดูเขาเกร็งไหมสองข้างได้ออกแรงนะผลักเข้าหากันนะยืดดูหลังตรงนะห้อยขาลง ห้อยขาลงหลังจะได้ตรงนะยืดดูอ่าไม่เกร็งก็ ปึ๊บนะท่านี้สามารถปรับเพิ่มได้อีกนะ ถ้าสลับข้างมือซ้ายอยู่ที่บ่ามือขวาอยู่ที่กกหูคนไข้นั่งหลังตรงโน้มตัวดูยืดนะ อ่าศอกศอกของพี่เสื้อม่วงนะโน้มศอกมาข้างหน้าอีกนิดนึงถ้าอยู่แบบนี้จะไม่มีแรงนะครับโน้มมานะจะได้มีแรงเพิ่มขึ้นนะครับปึ๊บนะยืดไป อ่า หาได้ไหมครับ หาที่มนต์หลวงพ่อเหยียดขาตรงมาฝั่งนี้เลยครับ อ่าขอยืน